สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎนะคะธาตุน้ำค่ะเรามาดูว่าอีก7วันนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎค่ะ ขอพลังงานชาวราศีกรกฎนะคะ อีก7วันนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎคะ5ถ้วย ความเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าได้รับ รู้นะคะกับ อะไรที่มัน เศร้าๆนะคะหรือว่าเป็นความจริงนะคะไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ ราศีกรกฎ เกิดอะไรขึ้นนะคะ พลังงานดีนะคะ มีใครบางคนเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะมีใครบางคนชอบคุณมากๆมีใครบางคนเป็นคนที่ผลักดันให้คุณได้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะถ้ารู้สึกว่ากำลังรอคอยกำลังฝันอะไรอยู่นะคะ รอนะคะอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะดีมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะทำอะไรคิดและประมวลผลให้ดีนะคะ บางอย่างเป็นอะไรเก่าๆนะคะอยากที่จะ เขายังตามคุณอยู่นะคะพลังงานแห่งความรักเขายังตามเขายังมองเขายังส่องคุณอยู่เขารอโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ แต่บางอย่างที่คุณจะทำนั้นในเรื่องของงานนะคะต้องเหนื่อยหน่อยนะที่จะได้งานมาต้องขยันนะคะขยัน แล้วก็ วางแผนคิดประมวลผลว่าจะทำอะไรดีนะคะ2ไม้เท้านะคะแล้วก็เด็กถือถ้วย1ดาบนะคะ บางอย่างในช่วงนี้อาจจะต้องนะคะปล่อยวางอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะลงนะคะเช่นต้องใจเย็นแล้วก็นิ่งให้มากๆถ้ากำลังรู้สึกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานช้าๆได้พร้าเล่มงามอันนี้เรื่องจริงนะคะบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยต้องเหนื่อยหน่อยนะคะสู้หน่อยกว่าที่จะได้มาทั้งธุรกิจหน้าที่การงานการเงินนะคะแต่ก็จะประสบความสำเร็จกับตัวเองจัดการระเบียบของสิ่งไหนสำคัญสิ่งไม่สำคัญนะคะ แล้วก็โอกาสในอนาคตที่กำลังมาถึงถ้าคุณกำลังมองหาโอกาสอะไรอยู่มันอาจจะยังไม่เข้ามาแต่ต้องวิ่งเข้าหาโอกาสจริงๆนะคะอนาคตที่ดีกว่าการวางแผนอนาคตที่โดดเด่นในช่วงนี้คุณอาจจะได้ตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ตัดสินใจที่จะสละโสดหรือว่าได้ตัดสินใจที่จะอยู่คนเดียวหรือว่าได้ตัดสินใจที่จะคุยกับคนใหม่ๆนะคะหรือว่าตัดสินใจที่จะทำงานใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะอาจจะต้อง ถ้าเพิ่งจะโสดมาอาจจะต้องฮีลจิตใจของตัวเองไปสักพักสักระยะหนึ่งอย่างนานเลยนะคะแล้วก็มองอนาคตที่ดีกว่าเพราะว่าจะมีคู่ชีวิตอนาคตที่ดีกว่าเข้ามาหาคุณนะคะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองนะคะระวังเรื่องของคนเจ้าชู้คนมีเสน่ห์เข้ามาหาคุณนะคะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆจริงๆในการคุยการที่สานความสัมพันธ์นะคะ ความสุขความสนุกสนานปล่อยละวางบางสิ่งบางอย่างลงหรืออะไรทำให้คุณเครียดหรือว่าอะไรทำให้คุณคิดมากคิดเยอะหรือว่าอะไรทำให้คุณใจร้อนช่วงนี้นะคะ เติมพลังแห่งความสุขของตัวเองแล้วก็ตัดสินใจอย่างชัดเจนทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาทำอะไรอย่างมีเหตุและผลลดความใจร้อนลงนะคะบางอย่างไม่เป็นดั่งใจบอกเลยว่าบางอย่างไม่เป็นดั่งใจบางอย่างต้องใช้เวลาจริงๆบางอย่างต้องใจแข็งบางอย่างต้องใจนิ่งจริงๆนะคะแต่ที่ทำได้คือการ control ความรู้สึกความคิดของตัวเราเองในเรื่องของอนาคตที่จะมาถึงถ้าเรารู้สึกว่าเราจะทำอะไรในอนาคตเราต้องตัดสินใจอย่างดีแล้วก็มีความสุขกับสิ่งนั้นและมีความสุขกับตัวเองให้ได้ The Fool ความสนุกสนานความโลดแล่นของตัวเองอยากมีชีวิตที่อิสระ freedom ก็ต้องจัดการนะคะทั้งเรื่องของเวลาเรื่องของการงานการเงินของเราทุกอย่างให้มีความเพียบพร้อมพรั่งพร้อมคุณอาจจะได้มีการวางแผนเดินทางไกลหรือว่าได้เดินทางไกลได้ทำงานใหม่ๆอย่างที่ตัวเองต้องการอาจจะได้ออกไป adventure อะไรใหม่ๆในช่วงนี้หรือว่ากำลังมี plan บางสิ่งบางอย่างที่รอคอยอย่างใจจดใจจ่อบางทีรอคอยอย่างเหนื่อยเลยหรือเปล่านะคะแต่สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นถ้าคุณกำลังกล้าที่จะทำสิ่งใหม่เริ่มสิ่งใหม่ผลลัพธ์สิ่งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะและคู่ชีวิตคุณจะได้พบเจอคู่ชีวิตที่ดีแน่นอนแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าการตัดสินใจของคุณต้องชัดเจนและหนักแน่นถ้ารู้สึกว่ากำลังที่จะชัดเจนกับ อนาคตใหม่คุณก็จะได้มีอนาคตใหม่แน่นอนแต่ถ้าคุณชัดเจนกับสิ่งเก่าๆไปแล้วกำลังก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่ามันจะมีเรื่องของความสนุก happy แล้วก็มีความสุขเกิดขึ้น ถ้าอะไรเก่าๆที่มันค้างคาหรือว่าความเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารการพูดคุยการเคลียร์นะคะแล้วก็ได้ตัดสินใจนะคะเรื่อง กับอะไรที่มันเก่าๆหรืออะไรที่มันเป็น toxic นะคะแล้วก็ส่งผลถึงอนาคตคุณด้วยเพราะฉะนั้นการตัดสินใจในช่วง7วันนี้ก็ส่งผลถึงอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะขอให้ใจเย็นๆบางอย่างต้องรอจังหวะ timing จริงๆแต่ว่าบางอย่างทำได้เลยตัดสินใจได้เลยอย่าลืมดูแลเรื่องของสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินนะคะการเดินการยืนการสร้างบุคลิกภาพถ้าคุณมีบุคลิกภาพดีอยู่แล้วขอให้ออกกำลังกายนะคะออกกำลังกาย บริหาร พลังใจของตัวเองนะคะบริหาร เรื่องของร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นทุกสัดส่วนภายในทั้งภายนอกนะคะออกกำลังกายอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าไม่ใจร้อนไม่อะไรถ้ารู้สึกว่าใจร้อนมีความกังวลต้องออกกำลังกายดีมากๆดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะแล้วก็เรื่องของการยืนการเดินก็เรื่องระวังด้วยนะคะเรื่องของระวังของหลังอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ไม่ต้อง balance นะคะ balance อารมณ์ความรู้สึกสมดุลของตัวเองอย่างชัดเจนด้วยเพราะว่าบางอย่างมันจะอาจจะสุดโต่งมากไปหรือว่า down มากเกินไปหรือว่าอิสระ freedom มากเกินไปนะคะจงระวังในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะทำธุรกิจหน้าที่การงานใหม่ๆนะคะ ก็มีโอกาสได้ตัดสินใจหรือว่าได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ กับใครบางคนหรือว่ากับเพื่อนก็ต้องระวังเรื่องของเอกสารเรื่องของการพูดคุยให้ดีนะคะ รัดกุมในทุกๆด้านนะคะ ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามองหางานโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะ งานดีไซน์ DIY งานศิลปะศิลปินอะไรแบบนี้ก็ได้ที่คุณอยากที่จะทำหรือว่าทำออกมาแล้วทำได้ดี เช่นอาจจะเป็นความสวยความงามหรือว่าเรื่องของ IT เรื่องของความรู้อะไร พรสวรรค์ของตัวเองหรือว่าสิ่งที่ตัวเองสนใจชอบ อาจจะทำให้คุณได้เป็นงานเสริมขึ้นมาทำให้คุณมีอิสระฟรีดอมในอนาคต อาจจะมีงานหลักอยู่แล้วมีงานเสริมขึ้นมานะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ ก็ลองตัดสินใจดูลองทำดูนะคะ เพราะทำอะไรใหม่ๆ คุณจะได้ผลลัพธ์ใหม่ได้ประสบการณ์ใหม่ ได้หนทางชีวิตใหม่ ได้สิ่งใหม่ๆที่รอคอยด้วยนะคะ อนาคตได้พบเจอคู่ชีวิตนะคะของคุณเองเป็นคู่ชีวิตที่อาจจะมั่งคั่งร่ำรวยกว่าคุณ หรือว่าเป็นคู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน เขาอาจจะเป็นหนุ่มธุรกิจหรือว่าสาวธุรกิจแบบนี้นะคะ หรือว่ามีความเป็นผู้นำบุคลิกภาพดีดูเท่ดูเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์เข้ามาในความสัมพันธ์ด้วย ก็ขอให้ระวังระวังแล้วก็คุยไปก่อนนะคะ มีโอกาสได้พบเจอนะคะ อาจจะเป็นคนแดนไกลทางไกลนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ดูนิ่งมากๆ แล้วมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆ และเป็นคนที่วัตถุนิยมนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนไม่เอาความสัมพันธ์มาเล่นๆกับมาเล่นๆกับความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราว เขามีความดื้อ ดื้อเงียบ แล้วก็วัตถุนิยมนะคะ คือจะต้องแบบเห็นด้วยตาพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนถึงจะเชื่อนะคะ กับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเขาคนนั้นนะคะ หรือว่าคุณเจอแล้วก็ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ดูเป็นพลังของ คนที่มี ความหนักแน่นแล้วก็ ไม่เหมือนใครนะคะ ค่อยๆดูไปก่อน เพราะว่าคู่ชีวิตของคุณจะค่อยๆแสดงท่าทีอาการออกมา เพราะว่าเขาคนนี้เก็บอารมณ์แล้วก็การกระทำได้ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น 7 วันนี้จะตัดสินใจทำอะไร ทำได้คิดอย่างรอบคอบและมีเหตุผลนะคะ เพราะว่าอนาคตของคุณขึ้นอยู่กับที่คุณตัดสินใจแล้วคุณเลือกเดินทางนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขแฮปปี้กับตัวเองก็คือ วันนี้ตอนนี้เราดูแลตัวเองอย่างมีความสุขอย่างแท้จริง แล้วคุณจะได้พบเจอความรักคู่รักที่เข้ามาเป็นบุญบารมีเติมความสุขของคุณยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ ชาวราศีกรกฎเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ